ครับก็บ่อตกปลาลุงรินนะครับ มากันได้นะ อยู่ตรง ลำลูกกาคลอง 11
บางโอมา
เลยจากบางอมมาประมาณสักกิโลสองกิโลนี่แหละ เข้ามาได้เลย
ประมาณนั้น
เออบ่อติดถนนเลยครับผม
ไม่ได้เข้าไปลึกมากก็
มาก่อนได้จอดครับ มาทีหลังก็จะไม่มีที่จอดนะบรรยากาศที่จอดรถก็เนี่ยครับ
วันเสาร์ก็จะคนน้อยหน่อย
ประมาณนี้ประมาณนี้ วันเสาร์คนน้อยหน่อย วันอาทิตย์จะคนเยอะนะ นี่ครับป้ายใหญ่นะครับป้ายใหญ่ๆเลย ไปเจอเด็กตกปลาครับตอนนี้ริมทางนะครับผม นี่
เอ้
อ่า
โอ้ย กัดตุ้ม
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้กัดเหรอ เมื่อกี้กัดเหรอ
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามันกัดหรือเปล่า
เหรอ
มันมันจมน้ำอยู่แล้วกำลังหมุนขึ้นมาแล้วมันกระตุกหายไป
อ่า นู่นนะ ตรงนู้นนู้นปลายปลายนู่น
ปลาช่างออกไงครับ
เอ่อช่างออกเป็นโลจ้ะ เอ่อตามไซส์เป็นปลาปลานิลตามไซส์
อันนี้ตามไซส์
ใช่ถ้าไซส์
โบ
ไซส์เล็กจะอยู่ที่หกห้าไซส์กลางจะเจ็ดห้าแล้วก็ไซส์โบจะ แปดสิบ แล้วก็ปลารวมก็จะเป็นพวก
อืม
ปลาตะเพียน ตะเพียนยี่สกปลาจีน
อ่าฮะ เออ
ปลาหวายจะอยู่ที่ห้าสิบจ้ะแล้วก็ปลาแรดโลละร้อยยี่
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช่
มีปลาแรดด้วย
ใช่มีปลาแรดด้วย อาทิตย์ที่แล้วเขาเพิ่งเอาออกไปเท่าไหร่นะแม่สี่โลกว่าตัวใหญ่
โอ้ กระพงมีไหม
กระพงยังไม่ได้ลงแต่น้ำมันยังไม่ได้
ไม่ได้ลง อ๋อโอเคครับ
เป็นไส้เดือนลำแล้วก็เหลืองเทศ
โอเคครับดูเหยื่อตามนี้ครับ <laughs> ตามไปครับ ให้เราบอกอะไรนะ นี่นะมะม่วงนะ เราก็จะใส่ตะกร้อ ตีทิ้งไว้สัก หนึ่งคันนะ เดี๋ยวเราจะตกสปิวกันนะครับผม ปลากินโฟม ตอนนี้เราก็มาอยู่ใต้ร่มมะม่วงนะครับ
โอเคลมเย็นก็โอเคแล้ว
ให้ ให้เกรดผสมลำนะ ที่บ่อมีอยู่แค่นี้นะครับให้เกรดผสมลำ เอานี่ละ งาน นี่แหละ ไม่กินไฮเกรดหรือเปล่าวะ หรือว่ามันไม่กินไฮเกรดกับลำ
โบ้ครับตีโบ้
เอาครับ ขึ้นยังไงครับ gripper ตรงนี้ครับ
อือฮึ
ที่ปากครับ
นินโบ้เยอะ
โอ้โห
เอ้ยใส่โบ
ไซโบ
อันนี้นี่นี่ ใส่โบใส่โบ
ไซโบ ไซโบ
อุ้ย
ไปยังไงมัน รู้ติดยังไงนะ มันไปพ่อหมดเลย ติดนิดเดียวเอง
อืม กินเบาไง
อืม
อืม
นี่ไซโบครับ
โอ้โห
ปลาที่ปลาลงไซโบโบให้โรย
โลเจ็ดสิบห้า โอ้โห
บ่อนี้หน้ากว้างน่าจะประมาณสักสิบห้า สิบสองถึงสิบห้าเมตรนะครับผม ความยาวน่าจะได้อะไร แปดสิบเมตรร้อยเมตรถึงไหม ถึงอยู่ ความยาว เหยื่อที่บ่อก็ไม่ค่อยมีหลากหลายเท่าไหร่นะครับถ้าใครเตรียมมาได้เตรียมมาได้เลย นี่คันฟรีครับ ไม่ได้สักตัวก็ไม่เป็นไรครับกลับบ้านมือเปล่าก็ได้ มาถือว่านั่งชิวๆครับ มีอาหารเครื่องดื่มนะครับพร้อมเสิร์ฟนะนี่ Fishing Country ก็พามาหาบ่อ ตกปลาคันฟรีฟรีคัน มีเท่าไหร่ขนมาได้หมดเลยนะครับ แต่ได้ปลาแล้วชั่งออกด้วย นะ ไม่เอาให้ปล่อยนะครับอย่าขัง นะปลาเขาจะตาย ก็นั่งมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับได้คนละตัวคนละแต้มนะครับไซโบนะนินไซโบไซโบก็ประมาณเจ็ดสิบบาทนะครับผมต่อกิโล ไซส์เล็กก็ลดหลั่นกันไปนะครับราคา มีทั้งปลาแรดนะครับปลาแรดปลาตะเพียนนะ ยี่สกก็ ประปรายนะครับ นะเขาได้ ยี่สกไทยครับ ยี่สกไทยหรือยี่สกเทศ ไทยเหรอลายพอยต์เลยเหรอ
ใช่ครับ ขาวดำเอ้ยถูกแล้วขาวดำ
เบ็ดก็เล็กๆกลัวจะลอกเลยแหละ
ไม่เป็นไรหรอกสายพี
ยิ่งมันจะนั่งดอกเบียร์อยู่
ครับ
ล่วงน้ำ
<laughs>
ยกเดียเยอะ
พอดีเห็นพอดีเลย นั่งดอกเบียร์เย็บ
กินแบบไปนั่นเลยบรืดพุดเลย
โอ้ บิ๊กเลยอ่ะ
แปดโลขึ้นได้
นะได้อยู่แปด เจ็ดแปดโลอ่ะ ไซส์ใหญ่ครับ
ตัวเดียวก็กลับบ้านนั่น
ผมดูก่อนเป็นตาถ้ามันถ้าเป็นพวกเฮ้ย
ยี่สกไทย
เฮ้ยถ้ามันถ้าเป็นพวกเฮ้ย
ยี่สกไทย
เฮ้ยไม่ใช่เออตัวนี้เอาละ
ไทย
เลี้ยงเอาเลี้ยงทำไง
ช่างออกวะ
โลละยี่ห้า
ผมนึกว่าสวาย
ยี่สกไทยก็โลยี่ห้าเหรอ
ยี่ห้าครับ
ว้า ลาบเลย <laughs> มันใหญ่เกิน
ถ้าเป็นยี่ตกธรรมดาก็ห้า
ไหนวะ
นี่นี่แหละก็ได้อยู่เขื่อนลำ
ลงน้ำบ่วะ
ปล่อยปลาเกมอะ
ตะคอง
<laughs> แล้ว
เขื่อนลำตะคองก็ได้ตัว
แล้ว นะนะนะ
ลอกลอกลอก
น้าถอดแล้วตอนนี้น้าถอดแล้ว <laughs> ลงอุ้มมาลงอุ้ม
ลงเลยลงบ่ละตะเท่า ลงบ่ต้องลงบ่
ขี้ปากได้อยู่มั้ง
เอาบ่เอาเนาะเอาเนาะ
ให้เหนื่อยก่อนให้เหนื่อยก่อนลากลากก่อนให้เหนื่อย
เอาเนาะ
เอาเหรอ
แล้วแต่ แต่
โอ้มันใหญ่มันใหญ่เกิน
มันใหญ่เกิน
โอ้ย แค่ยี่สิบกว่าบาทนึงเลย
ยิ่งกว่ายี่
โลเท่าไหร่นะ
ยิ่งกว่าเยอะบึกเลยครับ
ยี่สิบห้าบาทบ่
ถ้ายี่สิบห้า
ยี่ห้าครับ
อาตีไปสิบโลอ่ะ
สิบโล
โลละสองร้อยห้าสิบบาท
สอง
ยี่ห้าและสองร้อยห้าสิบบาท
เออ
ก็คุ้มแล้วครับ
เดียวอ่ะ
เออ ถ้ามันได้เอาเดี๋ยวกลับไปทำลาบ
โอ้ยกินในสามบ้านสี่บ้านนั่นเลย
เหลือเหลือเฟือ
<laughs>
เราเอาไปสองร้อยกว่าบาทแล้วก็พวกอยู่โน่นเก็บตังค์
เออ เออเออ
เออ
ห้าสิบ
รวมเงินหน่อยรวมเงิน
มาคนละร้อยหรือห้าสิบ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 ก็
กำไร
กินกันเลยทีนี้
กำไรเห็นเห็นครับ
วันอาทิตย์ด้วย
อุ้ย
เฮ้ยอย่าฟ้าว่ามันขึ้นได้กันเถอะเฮ้ย
ประคองเท้าประคอง
เฮ้ยอย่าฟ้าว่า
ประคองเท้าประคอง
มันขึ้นได้กันเถอะเฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไอ ตาเบ็ดตะกร้อไม่ขาดก็พอครับ
ปิดคันตันด้วย
จ้า มีแต่มันดีดกลับไปนั่นแหละ
ลอกเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กลัวแต่สายตาเบ็ดตะกร้อขาดเลยครับ
สายตะกร้อก็สายเบ็ดนี่เลยเนี่ยสายอยู่ในตะกร้อสายอยู่ในเบ็ดเนี่ย
ขาดเนี่ย
นี่ครับ
เนี่ยครับ
เออ
ไม่ใช่สาย
นี่
ฮะ สายอยู่ใน
ลุงถูกเองใช่ไหมครับ
หลุด หลุดแล้ว
ฮะ
หลุดแล้ว
เอ้า อย่าไม่ไปหลุดย้อนมาย้อนย้อนเอาหลุดแล้วเหรอโอ้
แล้ว
ได้แต่เกล็ดมาเอาครับ
เหลือแต่ขีดโอ
โอ้โหครับดูครับ
้
เกล็ดปลายี่สก ปลาเท่านิ้วโป้งกันนะ อืมเดี๋ยวโอ้มันติดข้างมันไม่ได้เข้าปาก
อืม
มันไม่เข้าปากติดข้างปากเนี่ยข้างอะไรสักอย่างเนี่ย
ข้าง
เมื่อกี้ดูนะตะแคงตะแคงมาอยู่
ถ้าเข้าปากมัน
อืม
หมดแรงแล้ว
อืมถ้าเข้าปากเสร็จแล้ว เรียบร้อยเลย
บอกว่าอย่าฟ้าว
<laughs> อย่าอย่ารีบอย่ารีบเอา <laughs> โอ้โหครับเกล็ด ใหญ่มาก ดูเนี่ย หลุดครับผม นี่บ่อนี้ยี่สกไทยอ่ะอย่างน้อยสิบโลอ่ะตัวนี้ ใหญ่มาก อย่างใหญ่อ่ะตัวเท่าขาเฮียน่ะ
หลุดไปแล้วเหรอ
อืม
โอ้นี่เก็บไปแล้ว
อืม เกล็ดในเกล็ดข้างแก้ม น้าเขาซุ้มข้างๆนะครับ ก็พลาดยี่สกไทยนะครับตัวเบ้อเร่อเลยตัวใหญ่มากนะครับปลาก็ยังไม่ทันได้เอาขึ้นนะครับผมอย่าอย่ารีบแบ่งนะครับ <laughs> อย่ารีบแบ่งปลา <laughs> แล้วก็อย่ารีบหาหุ้นส่วนนะครับผม เพราะปลามันยังไม่ได้ขึ้นนะครับ <laughs> มันอาจจะเกิดการผิดพลาดได้นะครับผม อืมอดเลยนะครับ ก็กลายว่าหลุดนะครับผม ปลาไม่ได้โอ้โห เข้าต่อแล้ว เข้าต่อแล้ว
โอ้ย ตัวอะไรมา
โอ้ผิดข้างมาแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวว่าคันนี้ไม่ได้ตัวคือคือวันทั้งวันคือลุ้นคันนี้อยู่คันเดียวนะครับผม <laughs> เพราะคันนี้ไม่เคยได้ตัวเลยนะครับ
โอ้โหแล้วมา
อืมเอาแล้วโอ้ลากซะแบบ มันคือปลาอะไร
ว่าแล้วเห็นไหมไม่โบ้ด้วย
เออ
ไม่โบ้ด้วยเห็นไหม
โอ้ลากกรีดเลยครับผม นึกว่าตัวใหญ่ครับผม <laughs> ตัวครึ่งขีดได้ป่ะเอ้ยไม่ใช่ตัวครึ่งกิโลได้ป่ะเดี๋ยวสี่ขีดเอา
สี่ขีด
โอ้โห เอาสักคันหมาป่านี่วิ่งเลยครับผม
ว้ากเลยนะโอ้โห
เออ
ผูกใหม่นะครับผม <laughs> เจ้าถิ่นปลาบูใหญ่ปะตัวใหญ่ไหม
ตัวเล็กครับ
ตัวไม่ใหญ่นะ
ไม่ครับ
ยี่สกเยอะปะ
ตกเยอะครับ ต้องเป็นช่วงท้ายๆบ่อ
นู่นเหรอ
ครับ
นู่นเหรอนี่ อันนั้น
ฝั่งนู้นครับ
อ๋อ ยี่สกไทยยี่สกเทศ
มันมียี่สกไทยกับยี่สกเทศมันมีสองอย่างครับ
ครับอืม ปลาบึกมีไหม มีแต่สวายมั้ง
ปลาบึกไม่มีครับมีแต่สวาย
แต่สวายไม่ค่อยขึ้นเนาะ
ไม่ครับ
อ๋อ <coughs> นี่ครับเจ้าถิ่นนะเจ้าถิ่น
นี่มาครั้งแรกแล้วเนี่ย
อืมแล้วเอาอะไรเอาปลาอะไรกลับเนี่ย
ได้สวายตัวเดียว
ที่สวายนั่นนะ
ครับ
อืม สวายแดดเดียวก็อร่อย ทอดอร่อยอืม
ต้มยำต้มย
ต้องต้องเอาเส้นขาวออกด้วยนะ
ผมอยากให้ป้าให้ป้าเขาทำ
<laughs>
เพราะว่าแม่ไม่อยู่
ผัดฉานะผัดฉาปลาสวายอร่อยนะ แล้วสวายซื้อออกโลเท่าไหร่น่ะ
โลละห้าสิบ
ตัวนั้นเท่าไหร่นะกิโลน่ะ
สามโลหกครับร้อยเจ็ด
<laughs>
ำชั่งแล้วเหรอชั่งแล้วใช่ไหม
ร้อยเจ็ดร้อย ช่างครับ ร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ร้อยเจ็ดสิบห้า ของเราปลานิลน่าจะโบ้สองตัว ร้อยห้าสิบได้อยู่
อะไรเนี่ย
สูตรมั่วๆครับ
นี่โอ้โห นี่ขนมปังอะไรเนี่ย หอมมากเลยนะครับ นี่มีหัวเชื้อด้วยนะ เจอเซียนเจอเซียน เจอเซียนปลาไหว นี่ฝั่งนี้ก็เซียนปลาปลาไหว
อันนี้ใส่งัดใส่งัด
<laughs> เออ
ใส่งัดของแท้ครับใส่งัดของแท้
ใช้งัดของแท้
ได้ปลาสวายมาแล้วโอ้
นี่มีดีดน้ำอีกด้ว่ยมีดีดน้ำด้วยนะมีดีดน้ำด้วย
นี
เออ
ถ้านี่ถ้าเราไม่ได้ตัวใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเราอายเลย
อันนี้บ่ออะไรนะ
ลุงลินฟิชชิ่งครับ
สุรินทร์ ลุงลินลุงลิน
ฮะลุงลิน ลุงลิน เนี่ยใครมาบ่อลุงลินนะเจอก็จะเจอ เซียนบ่อนะครับแล้วเจอเซียนบ่อด้วยนี่
แต่ครับตกบ่อยเฉย
<laughs> ตกบ่อยจนเป็นเซียนเลยขาประจำเลยเรียกว่าขาประจำ
ขาประจำเขาเรียกว่าขาประจำขาประจำ
เนี่ยเซียนบ่อแหละ โอ้ ปลาตัวนี้ครับ แผลเยอะมาก อือหือมัน มันมันโบ้นะแต่ว่า
ถ้าแผลเยอะเกิน
แผลมันเยอะเกิน
ปล่อยได้ครับถ้าแผลเยอะ
อืมเนี่ยครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
เรียบร้อยครับ
โอ้ลงไปอีก
ไปแล้ว
ไม่ไปคอมันติดคอตรงปากอะ เออเออ โหปลาเป็นแผลครับผม
ตอนนี้ก็ปล่อยครับ
ปล่อยครับผมตักปล่อย
เอาแล้ว
เอาแล้วเหอะ
โอ้ย
เพียนน้อย หัวมันตะเพียน น้อย
คนมินิเลย
เออก็ยังเป็นแต้มนะ
ยังเป็นแต้ม
แต่แต่อย่างน้อยมั้นก็ชอบกินกุ้งครับ
โอ ย เออกินกุ้งจริงด้วย ตะขอกุ้งเข้าปาก
โอ้โห
อืม
เต็มปาก
เต็มปาก เออ
กี่โมงวะ
ขอเบอร์สี่
โอ้จะจะหกโมงแล้วนี่
ไป ปล่อยครับตัวนี้
เฮ้ยจะห้าโมงแล้วนี่
<laughs> มีไม้ด้วยไหม
เออมีไม้สับปลาด้วยนะ
เออ นี่ปลาโบ้ครับ
ไหนเราจับปลากันนี่
นี่
ไอโบอยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห
ว้ายล่วงล่วง โอ้ยล่วงหมดละ
ปล่อยแล้วมันจะตายเปล่ามันขึ้นมานานแล้วอ่ะ
สองกิโล
สองโลสองเอ้ยสองโล
ตอนตอนเนี่ยตัวใส่ยังมันก็แข็งแรง
อ่ะสองโลสอง
เก่งกี่ขีดเนี่ย
แม่ อ่าเข่งหักตั้งไว้แล้วจ้ะ
อะไรเหรอ
ใช่
<laughs>
แม่สองโลสอง อันนี้ให้พี่เขาเนาะ อะไรเล็กเหรอ เออ สองตัวเอง
เป็นเล็กทอด มีไซโบ ผม
ร้อยสี่สามจ้ะ
ขอบคุณครับ ร้อยสี่สิบสามบาทเดี๋ยวโอนนะครับ
พี่เขามีบินเปล่ามีนะ
มีบินไออาหารกับ อาหารอาหารปลา ร้อยสี่สิบสาม
วิบไม่มันเลยใช่ไหมวันเนี้ย
ไม่มันเลย ไม่ได้